สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมช่องโบราณจารย์ ก่อนอื่นขอแนะนำทางช่องก่อนว่า ช่องโบราณจารย์เป็นช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับการพยากรณ์ในทางโหราศาสตร์ และเสนอแง่คิดทางด้านธรรมะ ซึ่งทางช่องโบราณจารย์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นแนวทางในการนำไปพิจารณาเพื่อเตือนสติและปรับใช้ในการดำเนินชีวิต อันอาจจะทำให้เกิดประโยชน์ได้บ้าง มากบ้าง น้อยบ้าง และทางช่องโบราณจารย์ ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยจะเป็นการดียิ่ง คลิปนี้จะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ ภาพรวมโดยทั่วไปชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ท่านจะให้ความสนใจไปในเรื่องของบุตรบริวาร อาจจะเข้าไปเป็นธุระปะปังเกี่ยวกับเรื่องการงานการเรียนของบุตรหลานบริวาร หรือท่านอาจจะมีการแสวงหาโอกาสใหม่ๆในชีวิตอย่างเช่นเรื่องการงานและการหารายได้พิเศษ โดยอาจจะวางงานเก่าไว้ก่อนแล้วเริ่มแผนงานใหม่ก็ได้ เพื่อต่อยอดหรือปูพื้นฐานงานไว้ก็ได้ ถามว่าดีไหมล่ะ ตอบได้เลยว่าดี มีโอกาสก้าวหน้า ด้านการงานสำหรับท่านที่มีงานประจำก็ตั้งใจและมุ่งมั่นทำต่อไป เจ้านายลูกน้องก็ให้การยอมรับในฝีไม้ลายมือของท่าน ซึ่งเป็นการสะสมแต้มการทำงานของท่านไปในตัว ส่วนท่านที่ทำกิจการส่วนตัวหรืองานอิสระก็จะมีลูกค้าหน้าใหม่ๆเข้ามาติดต่ออุดหนุนเรื่อยๆ ด้านการเงิน สภาพการหมุนเวียนถือว่าดีมาก จะมีรายได้ทั้งงานประจำที่มีอยู่แล้ว และจะมีรายได้จากทางอื่นเข้ามาเติม เช่น งานพิเศษ งานนอกเวลา หรืองานนอกก็เป็นได้ ในเรื่องของความรักบางท่านอาจจะเพิ่งเลิกกับคนเก่าแล้วพร้อมที่จะเปิดรับคนใหม่ ท่านที่แต่งงานแล้วยังไม่มีบุตรก็มีเกณฑ์จะจุดติดนะครับในช่วงนี้ คนที่มีคู่รักคู่ครองก็โอภาปราศัยกันด้วยดี ด้านสุขภาพก็ยังต้องดูแลรักษาโรคเก่าๆหรือโรคภัยที่ท่านป่วยอยู่ต่อไป ส่วนท่านที่ยังแข็งแรงดีก็อย่าประมาท มีอาการอะไรๆเกิดในร่างกายก็ตรวจเช็คดูบ้างก็จะเป็นการดีนะครับ คำพยากรณ์เสริม ชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันอาทิตย์ จะได้เข้าไปช่วยเหลือบุตรบริวารในเรื่องการเป็นธุระให้เขา หรือบางท่านอาจจะรับบริวารเข้ามาใหม่ก็ได้ ชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันจันทร์ การงานไปได้เรื่อยๆ จะติดขัดบ้างก็เรื่องขัดคอขัดใจกันเท่านั้นแหละ หรือความคิดเห็นไม่ลงรอยกันกับเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงาน ชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันอังคาร การงานอาจจะเจออุปสรรคปัญหาที่ท้าทายความสามารถพอสมควรหรือมีคนมาลองดีก็ได้ ชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันพุธถ้าอยู่ในแวดวงการเงินเช่นตลาดหุ้นหรือการลงทุนในตราสารใดๆก็แล้วแต่ก็ขอให้รอบคอบไว้บ้างส่วนที่ได้อาจจะไม่คุ้มเสียก็ได้ ชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันพฤหัสดูแลสุขภาพตัวเองและผู้สูงวัยในบ้านด้วยก็ดีเดือนนี้เจ้าชะตาหรือญาติผู้สูงวัยอาจจะล้มเจ็บป่วยได้ ชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันศุกร์ท่านที่อยู่ในวัยแสวงหาความรักก็ดูหน้าดูหลังบ้างได้ก็ดีเพราะอาจจะไปมองคนที่เขามีเจ้าของแล้วมันอาจจะเกิดปัญหาตามมาภายหลังได้ชาวราศีสิงห์ที่เกิดวันเสาร์เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังอารมณ์และคำพูดไว้จะเป็นการดีที่จะไปตอบโต้หรือวิวาทะกับคนรอบข้างรอบตัวเดี๋ยวเรื่องมันจะยาวท้ายคลิปนี้ช่องโบราณจารย์ก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงให้มาอำนวยอวยผลและความเจริญรุ่งเรืองแก่ชาวราศีสิงห์ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยเทอญท่านที่ได้ติดตามคำพยากรณ์ในช่องโบราณจารย์ขอให้ท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องโบราณจารย์ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณยิ่ง